nó ổn bé Tôi nước ngoài này Làm được được. Ổn bé bây giờ xem thế ยงัฮะสบายดีพี่น้องมาพบกับสองบ้าไซบันหน้าะหลังจากข้างหายไปโดนเนาะเราก็บม่ค่อยได้เห็ดคลิปลงมาได้นะเนื่องจากว่าข้ายเฮียนเนาะทุกคนขึ้นมาเฮียนเนาะขึ้นมาเฮียนอยู่เองนี่อันนี้ก็ เมื่อเสาร์วันอาทิตย์เนาะพักก็เลยได้มาเนี่ยอยู่มาสวนเนี่ยนี่ธงไฮธงนาบรรยากาศแม่บันบ้านเราเนาะบอลมาใส่พิเศษเนี่ยนะ่าจะยุ้มันยู่แถวเมืองอนะ่ะก็เลยบ่กค่อยได้เห็นเะนี่ยมันกระบ,บอกค่อยว่างเนี่ยนะเนเสี่ยงก็อาจสีเพียนเพียนเนี่ยเนาะเป็นวัดเป็นวัดใน,นสองสามมือแล้วเนาะนี่ชามานะอยู่สวนเนาะ แมนเทงเนาะเราสิพากันนอนอยู่นี่แหละมแมลงมากระมู่เนาะสามสี่คนเนาะเด็กน้องเป็นไาก็ติดตามไปน้ำกันเดี่น้องเลยตอนเช้าเราก็คยได้พากันไปขุดคุ้มเพื่อทีปลูกมะพร้าวเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคนเนาะนี่อยู่ทงางล่างหมดแล้วอยู่แค็มนอนหมดแล้วอยู่ทางพนเลยนี่ ไปเบิ่งกันเลยอ๋อเถอะแหงนอน 娘，嗯。Yeah. Huh? ช็อคมนเดยคือคุดีคุดีกอนได้แล้วนะมาหาเลือกไล่ยนะมึ่อจะเลื่อยผ่าว่ะโย่ใจฟุ่นได้อย่างนี้หรือจฟุ่นกับพูดขึนมาดีนี่น่ทุกคนตอนนี้เขาคุดมาไลายคุดนี้เจอ ความกว้างนี่ความกว้างนี่ประมาณห้าสิบคูณห้าสิบนานี่เพื่อปลูกาเพือเขาใส่พุ่นใส้อย่างมันก็ได้คูดเพื่อไวน้นะสี่ห้สิบหิซติเมเนาะนี่มีการที่ปลูกแล้วเนาะนี่โซนลงูกำลังคุดอยู่เนาะปลูกแล้วแ่าจ้าดทไหรแล้วนี่นน ปลูกอยู่เข้มน้ำเลยบรรยากาศเหมาะแก่การปลูกแล้วต้นพะเนี่ยนี่จะนี่นมากว้างกว่าน,น,นั้นหลายขุมเนาะสิแล้วเนาะกุดมันสิป่ายขุมยังเป็นยังเป็นสองขุมนี่นนนนนนง,งูกำลังขุดนี่เนาะมันจะเป็น,นปเพื่นปลูกกันละมังกรเนาะนี่น ายตัวเด้อ150 60พุ่น 50, 60, แหนี่มูแบกฝุ่นไปใส่เนาะใส่ฝุ่นมาองค์กรดินแข็งก็ได้เลยเนะบิ่งนี่เบิ่งแต่ดินนี่มันก้อนขึ้นมาเง่ายๆกดต่ออีกุดต่ออีก ปวดได้แข uh like okay. nah, uh ่งไปแล้วเนาะคดลูกไมันกูแข่งน่หเหลืออันนึ่งงานสุดท้ายพระจิาุดบ่อนแดงน้อยหนึ่งคเล็กว่าที่ขุดเออเล็กห้าสิบกางห้าสคูห้า เรียบร้อยัปนียทุกคนตาจะเอาเวียงพามาพุกเน,ะน,น10าะเรียบร้อยสิบปลายโอ้คุณมันทนแล้ดินแข็งบึง่าเสียบอย่ามาตปู่เ็คอดจุัมควายจมควายนี่ย ตอนนึงยี่มบนบ้านดเ,เดี๋ยวตะกรงเอ้เรนเอามาทัวแล้วมาตำสกัมึเสแ้งข่มไปยันนั่นน่ะมีัสะกราบเมันแก่เห่อเนีโอ้ตอนจุกข้อจุก้อเลยน้อยเฮ้โอ้ตับกยเลยเอามาทั่วแนล้วมาเสื่อนำ เดี๋ยวดาว่าต่ำซิเลยดาวมาต้นโอ้มันมันต่ำลายแล้มันต่ำแจวลายแล้วมันโอ้นาตาโอเคยงไเวยแรงๆเอยนึ่งยามันโคเลย วรวมกวต้มน่วยกับมังหนาไปหนึ่งแ้มกันแบบบานหน้าตาผลงานรสชาติอร่อยดีเลยหน้าตาผลงาแจ่ว่าดีสุด ใส่ดีอยู่แต่นีมีแคววาวบดีแล้วบอกกันพอแม่ห้หุกินเลยโอ้เสียเว้ยวิกมึงซื้อซอยชุกมไหมคจะนั่งเห้มงทายแลบนี้กลิ่นหรเอีะวเอืนะเอาไว้ก่อนทายกับคุณตั๊มเลยอไมเซฟเนาะหน้าตาเซฟ ค่มพอขนาดนึงเอาละเกี๋ยนปลาสลักก็กไม่มาเอามุกขู่เลยเิ็นบ่ละบัวบัวมุมไหยกันน,นี <laughs> ่เจ็บเลย

นำไบวกนะจาเห็ี้หนึ่งกเหนใช่อย่างนี้่เขาไ่ใช้อะเขาไปใช้กัเ็ดไยังอบเจก็ยานะใส่น้ำแยงพอดีน้ำแยงพอดีเปิดตมม้วสามสิบนาทีปึ๊บปุ๊บป๊บ๊บ๊บกะ zero ni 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 mua hàng sim đi chắc มันกเข้าไรกันไว้ขอบุคือไวกดาวกินเลยกินคูอเนาแค่วมันกูไงโอ้ไข่ๆก่าถ้ามอร์นกินอันซอจุนยัไม่เลยบ้าท้ามือ จู yeah, it, The water. The water. The ่จึงกินคือไก่บ่าวเท้าเองกินกฮันยมยุวัตยุวัตเลยยังไงเปานจู่จู่กันไปวัดจู่วัดจูบอกมาพีจกชุดเด้อจู่กระเทีมยืดซ้ำควันทงไฮทงนาสุดยอดเลยบรรยากาศ อาคนในบ้านมันเนาะเื่อห้มึมมึงเดี๋ยวเขาคนเติมเลยนคือเขาแรงอ่ะ